โดยเฉพาะวิธีแย่งพลังของเทพนอกรีตไปใช่ไหม
หยุนเช่อ ทำไมเจ้าถึงคิดเช่นนั้น
กำจัดความน่าซื่อใจคดของเจ้าไปซะ หากเจ้าต้องการรู้ความลับของข้า และรับพลังของเทพนอกรีตของข้าแล้วก็ แค่ปล่อยจัสมินและไฉจือไป แล้วทุกอย่างที่มีจะเป็นของเจ้า
ฝ่าบาท สำหรับพิธีนี้ เราได้ทุ่มเทความพยายามทั้งหมดเพื่อเตรียมตัวมาหลายปีแล้ว เราจะละทิ้งมันไปง่ายๆได้ยังไง นอกจากนี้ หยุนเช่อยังบุกเข้ามาในอาณาจักรเทพดารา มันเป็นอาชญากรรมร้ายแรง หากพิธีกรรมล้มเหลว ก็ไม่สายเกินไปที่จะแย่งชิงพลังของเทพนอกรีตไปจากเขา
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเป็นคนฉลาดในอาณาจักรเทพดารา แต่เจ้ากลับไร้ยางอายมาก เจ้าคงไม่ชั่วร้ายเหมือนตาเฒ่าถูมีใช่ไหม แม้ว่าใครสักคนจะมอบพลังของเทพนอกรีตให้ แต่เจ้าก็ยังปฏิเสธที่จะปล่อยลูกสาวทั้งสองคนไปงั้นหรอ
หยุนเช่อ จัสมินและไฉเจอเป็นลูกสาวแท้ๆของข้า ข้ารู้สึกเสียใจมากกว่าใครๆที่บูชายัญพวกนาง อย่างไรก็ตาม เพื่ออนาคตของอาณาจักรเทพดารา ข้าจะไม่มีวันขัดขวางพิธีสังเวยโลหิต
เจ้าไม่เต็มใจที่จะปล่อยจัสมินและไฉจือไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เพื่อเห็นแก่อาณาจักรเทพดารา ข้าจะไม่มีวันเสียใจเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า สำหรับอาณาจักรเทพดารา จักรพรรดิเทพดารา ขอข้าถามเจ้า ในเมื่อพิธีกรรมนี้เป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรเทพดารา เหตุใดจักรพรรดิเทพดาราจึงไม่เคยใช้มันในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรเทพดารา
วิธีสังเวยโลหิตนี้เดิมทีถูกผนึกไว้ในคัมภีร์ลับโดยบรรพบุรุษ และผนึกก็ถูกคลายในรุ่นฝ่าบาท
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นบอกข้าที พิธีสังเวยโลหิตสามารถทำให้อาณาจักรเทพดารายืนหยัดได้ตลอดไปไหม ทำไมบรรพบุรุษของเจ้าไม่ส่งต่อมันจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อปกป้องอาณาจักรเทพดารา แต่กลับผนึกมันไว้อย่างแน่นหนา นั่นเป็นเพราะบรรพบุรุษของเจ้ารู้ดีว่าพิธีสังเวยโลหิตนี้ช่างน่ารังเกียจขนาดไหน ในการเสียสละหญ้าทางสายเลือดเพื่อเติมเต็มตัวเอง นี่หมายความว่าเจ้าต้องทำลายความเป็นมนุษย์ของตัวเองและชั่วช้าขนาดไหนถึงได้ทำเช่นนี้ นั่นเป็นสาเหตุที่บรรพบุรุษของเจ้าปิดผนึกมันไว้ โดยไม่คาดคิด ยังมีลูกหลานที่ไร้ยางอายคนหนึ่งทำลายผนึก และแม้แต่บูชายัญลูกสาวสองคนของตัวเอง ใช้พิธีกรรมสังเวยโลหิตที่ขัดต่อกฎแห่งสวรรค์และจริยธรรมของมนุษย์ สิ่งสกปรกโสมมที่ขัดต่อบรรพบุรุษ
เจ้า หยุนเช่อ เจ้ากล้ามาก กล้าดียังไงมาว่าร้ายฝ่าบาท
เท่าถูหมี่ ในฐานะปราชญ์แห่งอาณาจักรเทพดารา ถ้าเจ้าไม่แก้ไขความชั่วร้าย เจ้าก็จะช่วยเหลือแต่ผู้กระทำผิดเท่านั้น เจ้าจงใจวางแผนที่จะสังหารบุตรสาวทั้งสองของจักรพรรดิเทพ เจ้าแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานยังไง
หุบปาก
และเจ้า เหล่าเทพดาราและผู้อาวุโส บรรพบุรุษของเจ้ามอบพลังอันศักดิ์สิทธิ์ให้เจ้าเพื่อปกป้องอาณาจักรเทพดารา แต่พวกเจ้ากลับใช้มันเพื่อช่วยจักรพรรดิเทพทำลายความเป็นมนุษย์ และสังหารบุตรสาวอีกสองคน เจ้ายังมีหน้าไปเจอบรรพบุรุษไหม พี่สาว เรา
เราติดอยู่ในค่ายกล เราจะทำอะไรได้ ตั้งสมาธิและแสร้งทำเป็นว่าเจ้าไม่ได้ยินอะไรเลย
เท่าคนนี้ แม้แต่ลูกสาวก็ทำได้ลงคอ ในอนาคต หากมีวิธีสังเวยเทพดาราและผู้อาวุโสเพื่อบรรลุเป้าหมาย เขาจะยังลังเลอยู่ไหม วันนี้สำหรับจัสมินและฉายจือ วันพรุ่งนี้อาจเป็นเจ้า หากเจ้ายังมีสำนึก เจ้าควรทำงานร่วมกันเพื่อขับไล่จักรพรรดิเทพผู้เลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน
เวรเอ้ย จับตัวเขา
จับเขา
หยุนเช่อ ทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนี้ เจ้านี่เอง ซิงหลิง เจ้าเคยบอกข้าว่า การเป็นองครักษ์ดาราของเทพดาราล้ำสวรรค์นั้นเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเจ้า เป็นหน้าที่ของเจ้าที่จะต้องภักดีต่อนาง แต่ตอนนี้เจ้าได้ทรยศเจ้านายและทำร้ายเจ้านาย นี่คือสิ่งที่เจ้าเรียกว่าเกียรติหรอ ความภักดีของข้าไม่ใช่เทพดารา แต่เป็นอาณาจักรเทพดารา ฮ่าฮ่าฮ่า น่าเสียดายที่ข้ายังนับถือเจ้าในฐานะพี่ใหญ่ เพราะเจ้าเป็นผู้พิทักษ์ดาราของจัสมิน เจ้าจำคำพูดที่ว่า ในฐานะองครักษ์ดารา เจ้าจะปกป้องด้วยชีวิต เป็นไปได้ไหมว่านั่นมาจากปากของสุนัข องครักษ์ดาราของเทพดาราร่างสวรรค์และเทพดาราหมาป่าสวรรค์อยู่ที่ไหน หากเจ้ามีความกล้า โปรดออกมาหาข้า ขอข้าดูหน่อยว่าเจ้าคนทรยศและฆาตกรมีสีหน้าแบบไหน
ซิงหลิง ทำไมเจ้าไม่หุบปากเขา
นายน้อยหยุน เลิกทำตัวหน้าซื่อใจคด เจ้าควรภาวนาว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะไม่มีใครรู้ ไม่อย่างนั้น ทุกคนในโลกจะรู้ว่าเจ้าเป็นไอ้สารเลว ครอบครัวของเจ้า ภรรยาและลูกๆของเจ้า และลูกหลานของเจ้า พวกเขาทุกคนจะตกอยู่ในความอัปยศอดสูไปตลอดชีวิต เจ้ากำลังรนหาที่ตาย มาเลย ไอ้สารเลว ตั้งแต่ข้ามาที่นี่ ข้าก็ไม่มีความตั้งใจที่จะออกไปแบบมีชีวิต ดาว ตก วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ